สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่ภายในห้องจัดแสดงของตกแต่งห้องพระภายในศูนย์จัดส่งตู้พระไตรปิฎกนะครับ วันนี้นะครับน้องเจ้าหน้าที่นะครับเขาก็จะทำการวางบุษบกขนาดใหญ่เลยนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าบุษบกชิ้นนี้นะครับเป็นงานไม้สักทั้งหลังนะครับ ประกอบด้วยกันทั้งหมดนะครับ4ชิ้นด้วยกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยจะมีอยู่ 3 ชิ้นใหญ่นะเพราะว่าชิ้นที่4เนี่ยก็คือว่าเป็นยอดบุษบกเท่านั้นเองนะครับผม งานนี้นะครับไม่ใช่งานแกะสลัก แต่ว่าเป็นงานเดินลายเส้นทอง ลงรักปิดทองทั้งหลังนะครับ ประดับกระจกสีและที่สำคัญนะครับ งานนี้เป็นงานไม้สักทั้งหลังล้วนๆเลยนะครับ ตัวฐานของบุษบกที่อยู่ทางด้านล่างนะครับ จะกว้าง1เมตร50คูณ1เมตร50นะครับ เป็นฐานขนาดใหญ่เลยนะครับผม ซึ่งเวลาที่ศูนย์ดำเนินการจัดส่งนะเขาก็จะแยกชิ้นไปอย่างเงี้ยนะครับผมจัดส่งโดยบริษัทขนส่งทั่วประเทศนะครับ หรือว่าถ้าเกิดท่านใดนะครับ มารับเองเนี่ยก็สามารถนำรถกระบะมารับได้นะครับ แต่ว่าเอาให้ชัวร์นะศูนย์ไปส่งให้ดีกว่า ชุดนี้นะครับสามารถวางพระพุทธรูปนะครับ ขนาดหน้าตัก 9 นิ้วได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ความสูงของบุษบกนะครับ ตั้งแต่พื้นจนถึงยอดสุดของตัวบุษบกนะครับ จะอยู่ที่3เมตร20เซนนะ เป็นขนาดที่สูงมากนะครับผมตัวขององค์บุษบกนะครับ เป็นงานไม้สักทำมือทั้งหลังเลยนะครับผม ชุดนี้นะครับทั้งชุดนะครับ ราคา 150,000 บาทครับสำหรับท่านใดที่สนใจบุษบกชุดนี้นะครับ ก็สามารถ add ไลน์มาที่ @TRILAKBOOKS เติม S นะครับ ตอนนี้น้องเขาก็เติมยอดขององค์บุษบกชิ้นที่ 4 นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม สวยงามมากจริงๆ ความสูงนะครับ บอกอีกทีหนึ่ง3เมตร20เซนนะครับ ราคา 150,000 บาทนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถ add ไลน์มาที่ @TRILAKBOOKS เติม S นะ หรือว่าเข้ามาเยี่ยมชมได้ด้วยตนเองนะครับ ที่ศูนย์เนี่ยอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 4 ติดกับวัดญาณเวศกวันนะครับ หรือสามารถเข้าไปชมผลิตภัณฑ์ชิ้นอื่นๆนะครับ ที่เว็บไซต์ของ www.ตู้พระไตรปิฎก.com นะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับว่าตู้พระไตรปิฎก .com นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่สะดวกมานะครับ ก็สามารถมาชมได้เลยนะครับ เพราะว่าที่ศูนย์เนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์ของตกแต่งห้องพระอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผม เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ